จ๊ะเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันป่ะจ้า คอยก็สบายดีอยู่เบอเลยสมัยกันเลยไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วนะของเต็มเลย ไปเลือกไทยบอกว่าเป็นยังเจียดนี่ให้เบิ่งของเต็มเลยพี่น้องเอ้ยมีอย่างแน่น มีอะไรบ้าง มีอย่างน้อยนี่เป็นห่อเป็นเห็นบ่ แกะให้เบิ่งมองเห็นชัดบ่มองเห็นความสวยความงามยายชมพู่ชัดบ่ บ่ ปาดคนงาม ปาดคืองามแท้ลูกผู้ใดนี่ โอ้ยลูกพญาทัดตอนนี้ลูกพญาทัดตาสวด บ่ อันแฟนคลับถามว่ายายทำไมตาสวดกับตาสวดคือพรนั่นบ่ ลูกพญาทัดตาสวดโอ้อันนี้เป็นอัน เบคอนนี่เบคอนสิมาแยกแยกใส่ถุงนี่แยกใส่ถุงเราก็ใส่ช่องฟิตไว้เลิศสแมนแตนเลยเบคอน smoke bacon นะเธอ เลิศสแมนแตนเลยแล้วก็อีกอย่างอีกนี่ โอ้ยอยากไปเที่ยวเมืองไทยเด้เนาะอยากไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวโอ้ยยังไงมันสิเปิดล็อกดาวน์ล็อกแดวล็อกดากนี่เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นอันเพิ่นเดินอย่างบ่ฮู้ เอาไว้นี่แหละเอานี่ สเต็กเบิกสเต็กเบิกบ่ฮู้ภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษคนน่ะ สู่ประแดกประจอมยังสพูดบ่ได้ดอก <laughs> อันนี้ก็เป็นชีส ชีส แล้วข้างกันนั้นตีเลยอืมอันนี้ก็เป็นอัน feta cheese feta cheese อันนี้ก็เป็นพาย พายได้ว่ามันกระสือ นี่กระสือ อันนี้กระสืออันนี้พาย <laughs> อาหารฝรั่ง <laughs> อันนี้ก็เป็น เพื่อนเอิ้นอย่างเนาะชีสชีส ชีสชีสชีสอันนี้ก็เป็นอ่าเพื่อนเอิ้นมาบ้านเฮาเอิ้นอัน ส้มไหม ส้มไหมบ่อันแหนมแม่นบ่มันแหนมหรือส้มบ้านเฮาเอิ้นแหนมเนาะนี่บ่แหนมแหนมอืมพาพิโรนี่ไหมพวกฝรั่งเพิ่นเอิ้นพาพิโรนี่ไหมอืมบ้านภาษาบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็แหนมนี่แหละเอามาไว้กินกับ ข้าวเหนียวอืมกับข้าวเหนียวมันแซ่บนี่ก็สเต็กเบิร์กคือกันนี่ มันเลิศสมัยแต่เลยเอาไว้นี่เราเก็บใส่ตู้เย็นเทียเดียวไปเลย ไอติมไอติมปีเตอร์ไม่เป็นไอติมพ่อใหญ่ปีเตอร์เด้ไอติมปีเตอร์เดี๋ยวนี้ไปใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิละลายปูหนีบอีปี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 แซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีบ่ได้ปูหนีบอีปีหลายมือแล้ว <laughs> บ่ได้หนีบหลายมือแล้วมื้อนี้ขอหนีบซะเถอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นนมเป็นนมดื่มนมเยอะๆเดี๋ยวมีแคลเซียมอืมได้แคลเซียมบำรุงกระดูกเสริมร่างกายให้สวยให้ใสให้ผุดให้ผ่อง <laughs> แล้วสมัยกันไหม <laughs> เราพูดได้มาเลิศเลิศคนเดียวมาอันนี้ก็มิสเตอร์แคน มิสเตอร์แคน มิสเตอร์แคนอาหารฝรั่งนะเธอ มิสเตอร์แคนนะเธอ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นอันอาหารกระป๋องดอกนี่อันเพิ่นเอิ้นนี่อย่างน้อเนาะ เพิ่นเอิ้นมาขนุนน่ะขนุนยายชมพู่สิซื้อมาจังสี่เอามาใส่อัน เวลายายชมพู่เฮ็ดลอดช่องสิงคโปร์อืมว่ามันบ่มีสดบางทีมันมีสดเฮาก็ซื้อสดมาแต่ว่ามีสดเฮาก็ซื้อเป็นกระป๋องก็บ่เป็นหยังอันนี้เป็นแหวแหวกระป๋องบ่แหวกระป๋องแหวสดก็มีอืมซื้อแหวกระป๋องมาบ่เลิศสเปนแตนเลย อันนี้เป็นอันมาไว้ย้อมผ้าโอ้ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่ามาย้อมผ้าเอามาไว้เฮ็ดหยังวะ <laughs> นึกว่า เอามาไว้อันมัก เอามาไว้มักอาหาร เออมักมักกบมักเขียด แล้วก็มักอัน นี่แหละอาหารฝรั่งฝรั่งนี่แหละอันนี้ก็เป็น olive olive นะเธอ olive นี่ก็เป็นผักกาดดองไว้ต้มใส่กระดูกหมูนี่ผักกาดดองไว้ต้มใส่กระดูกหมูนะเธอ นี่ นี่เลิศสมันแตนเลย มันเลิศสันได้เดี๋ยวนี้ แล้วก็โอ้ บักฮุง เนี่ย บักฮุงบักฮุงมะละกอ มะละกอ เนี่ย หน่วยนี่สิบห้าดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยเนี่ยหน่วยเนี่ย มะละกอเนี่ยสิบห้าดอลลาร์ออสเตรเลีย ตีราคาไทยตีเอาเด้อ จะไปคิดราคาไทยกันคิดราคาไทยแล้วมันกินมาลง <laughs> เมื่อแต่คิดราคาไทยไม่ได้กินดอกแต่บักฮุงอ่ะเสียข่อยเด้อมา เดือดสมันแต่อันนี้ก็เป็นอย่างโอ้ถุงขาดมาลงมาแรงมาแกงมากองเลยนี่เห็นบ่ โอ้ถุงไหม <laughs> ถุงขาด ถุงขาดจ้องป้องแจงแปง ตามหาบักส้มเขียวหวานตั้งแต่ปีหน้า <laughs> ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานนี่นี่ที่บอก มาโอ้ซื้อมัดตักหน่วยนี่ยี่สิบหน่วยพุ่นน่ะอืมยายสิพูดเรียกเอามีแต่หน่วยงามๆพุ่นน่ะ พ่อใหญ่มากินบักส้มเขียวหวานครอบครัวนี่นะสิกินอาหารแบบว่า ผลไม้ กินหลาย กินผลไม้บ่กินผลไม้กินอาหารแบบมีประโยชน์นะกินผลไม้กินอาหารมีนมมีอย่างที่ละกินไป อืมอันไหนที่แบบว่ากินแล้วมันมีประโยชน์ก็กินไปเห็นบ่ล่ะเอ้ายังใหญ่อีกหน่วยนึงอยู่ตอนนี้แล้วก็สิแกะให้เบิ่งก่อน นี่ก็สิแกะหน่วยนี้ให้เบิ่งนี่มันบ่มีในเด้ โอ้ยมีเล็บบ่เนาะปกตินี่แกะส้มเสียให้พ่อใหญ่แกะให้ อีหลีเด้ ให้พ่อใหญ่เอาแขวกัดพ่อใหญ่เอาแขวกัดแล้วก็แกะให้เมียเออพ่อใหญ่อะเลือดสมันแต่เลยวันนี้พ่อใหญ่เล่นเกมอยู่พุ่น ว่ามันบ่ได้แช่เย็นตัวนี้ต้องแช่เย็นก่อนแช่เย็นนี่มันเย็นมันแสบไง บ่ เลือดสมันแตนเลย โอ้เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งขอไปล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมานะเธอมาแล้วมาแล้วโบเลือดสมันแตนเลยนะ ก่อนสิกินส้มล้างมือก่อน สิกินส้มสู้สันเด เล็บตัดออกมือเล็บนะเอองึดไหลว่ามักเล็บยาวเล็บยาวเวลาเขากินส้มตำสินะ มันอันนั้น มันเข้าไปในเล็บเนี่ยเห็นป่ะ ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวาน อืม อืม เลยสีสมัคร มันมีในเลยเห็นปะ ในบ่มีเลย ผักสมเขียวหวานบ้านเฮาเนี่ย ส่วนมากมันจะมีในหลายๆบ่ อยู่ต่างประเทศมันก็สิมีในคือกันแต่ว่าคันเป็นแบบว่าที่แบบว่าเขาเอิ้นนี่อย่างนั้น เป็นบางพันธุ์มันบ่มีในอย่างพันธุ์ที่ยายชมพู่ซื้อมานี่มันเป็นพันธุ์ยายชมพู่ขี้หมูกืดพันธุ์เตี้ย พันธุ์แซ่บพันธุ์หวาน พันธุ์น้ำผึ้ง เลยบ่มีในอืมอือเลย บ่มีในเลยมันแซ่บ บ่อันนี้กระเทียม กระเทียมได้นี่อืมมาห้อยไว้หน้าบ้าน กันผีกองกอยมา <laughs> ว่านี่ก็เป็นมีแต่แค้นอีกแล้วนี่มา เป็นเงาะ เงาะกระป๋อง เงาะกระป๋องพี่น้องเอ้ย เงาะกระป๋องอันนี้ก็เป็นลำไยกระป๋อง ลำไยกระป๋องพี่น้อง นี่ก็เป็นอัน มะขนุนนั่นแหละมะขนุนกระป๋องน่ะมา กินใส่ไอติมแซ่บเลยสิบอกให้แกเอาเสียมากินกับไอติมนี่ไอติมที่ซื้อมาเป็นกองนั่น แซ่บพี่น้องมันเย็นบ่มันเย็นแบบมันแซ่บเลิศสมัยแต่ไง โอ้นี่อย่างนั้นนี่บิน บินนี่เอาไว้เข้มบินเวลาซื้อของเลยบินเวลาเขาซื้อของเลยซื้อของใส่ของสอยของกินของที่กินโซ่ทุกอย่างหรือบินที่เขาซื้อของมาช้อปปิ้งจ้ะอืมเอาไว้เคมเอาไว้เคมภาษีอืมเอาเคมภาษี มันเลิศสมัยจันเลย อันนี้ก็เป็นอัน เชียมพียองเชียมพียองก็คือแบบว่าเห็ด เนี่ยเห็ดจีนเห็ดอีหยังนี่แหละอยู่ในกระป๋องนี่เอาไว้เวลาต้มส้มต้มส้มแล้วก็เอาเห็ดใส่อืมอันนี้ก็เป็น peanut นี่ peanut butter peanut butter อุ้ยแม่จ๋า peanut butter โอ้ช็อกโกแลตเต็มเลยอันนี้ก็เป็นแชมปิญองคือกัน โอ้ช็อกโกแลตเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ เลิศสมใจเลยเอานี่ออกมาไว้ทั้งนี้ โอ้ช็อกโกแลตเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ช็อกโกแลตอืม อันนี้ก็ช็อกโกแลตโอ้พุ่นน่ะ ช็อกโกแลตพี่น้อง ช็อกโกแลตพี่น้อง <laughs> อันนี้อีหยังนี่โอ้ อันนี้เค้ก นี่เค้กเอาไว้นี่นี่เอาวางไว้นี่ จะกินโชว์นี่เทนี่เลยเนาะโอ้ยบ่ต้องเทบ่ต้องเทมันมีอันนี้อยู่ข้างล่างนี่มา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 ไวๆอืม เวลายืมเงินน่ะใช้ไวๆหน่อยอย่าช้า ไหม ยืมเงินน่ะอย่าชักช้าใช้ให้มันไวๆหน่อย ซื้อไวๆมาใส่ซื้อ <laughs> อ้าวเขาบอกว่าใส่ไวๆเนาะ เออไม่ได้ใส่เงินเนาะซื้อไวๆเดี๋ยวน้องไม่เออ แล้วเราจะซื้อไวๆไม่ยังล่ะเอ้าก็เจ้าบอกว่าให้ใส่ไวๆเนาะก็ซื้อไวๆเรามาให้บ่เออไวๆส่งละสลึงหนึ่ง ยืมเงินไปห้าแสน มาหาอ้าวมาใช้นี่โอเค อ้าวไวๆไปซองหนึ่งเอาห้าขวบมึงเอ้ยบอกใส่ไวๆบ่แม่นบ่แม่นเอาไวๆมาใส่ใส่เงินน่ะไวๆแน่ อืมมาใส่เงินไวๆคือจังมายืมไวๆแน่เวลายืมเงินนี่ยืมไว้แท้เด้บัดเวลาใส่นี่ใส่ช้าช้าใส่ไวๆเนี่ยเอาก็ใส่ถึงแล้วเด้ใส่ไวๆ <laughs> ก็มีเป็นอย่างนี้ บ่ฮู้คือกัน ของหวาน ของหวานพี่น้องของหวาน นี่มาเอาไว้นี่สิกินโซ่นี่นี่ นี่อันนี้ก็เป็นเค้กคัพเค้กอีกเดียวบ่นี่ ล่ำเด้ออร่อยเด้อไอ้นี่นี่อ๋ออันนี้เป็นอันนี่เป็นเอียงก็เป็น อัน เพิ่นเอิ้นหยังน้อย เป็นใยบักส้มเขียวหวานอืมนี่คัพเค้กบอกสิกินโซ่เอาไว้นี่ไว้นี่สิกินโซ่เดี๋ยวนี้ล่ะเอ้า นี่บอก สิกินโซ่เดี๋ยวนี้ล่ะนี่บอกไวๆยืมเงินใช้ไวๆหน่อยอ้าวก็ใส่ไวๆแล้วเด้ก็บ่ได้ผิดกันนั่นบอกใส่ไวๆนะเธอ <laughs> เลิกเสร็จเป็นแต่เลยอันนี้อย่างนี้ อ๋ออันนี้เป็น pork chop โอ้ pork chop สะโพกโดกดากสะโพกโดกดากอัน หมูสะโพกโดกดากหมู แล้วก็เป็น chicken เค เอฟ ไก่ เค เอฟ นั่นนะนี่ก็เป็นคาบาร่าคาบาน่าคาบาน่า คาบาน่าก็เป็นนี่แหละเป็น ไส้กรอกฮอทดอกอย่างของหัวเกินคาบาน่าคาบาดากนี่อ่ะ อันนี้ก็เป็นอัน ต้นหอม ต้นหอมพี่น้องเอ้ย ต้นหอมสิเอามาหนึ่ง หนึ่งใส่กบกิน อืม มาหนึ่งใส่กบสู้พวกเจ้ากินมือรุ่นยังพูมีกบนะเธอ กบเอฟเอฟนะเธอ แล้วจะนึ่งสู่กินนะเธอ อันนี้อย่างน้อยบัดนี้ ก็บักส้มเขียวหวานก็มีกันอัน orange นี่บ่ จักซื้อหยังเป็นซื้อหยังซื้อหลายอย่างหลายแนวจำบ่ได้เลยคุณน่ะอันนี้ก็ orange นี่ orange ก็คือบักส้มเขียวหวานนี่แหละเอ้า บักส้มเขียวหวานคันแม่นบ้านเฮาก็ สิเป็นบักส้มเขียวหวานบักส้มเกี้ยง เอิ้นซื้อเดียวไปเลยแบบฝรั่งนี่แมเมลีนอืม orange <laughs> คือตะไน ว่า อันนี้ก็เป็นอุ้ยแก้มแดงที่จะพูดแต่แก้มแดงอ่องตอง <laughs> มาเคลียร์ขี้อะมาเคลียร์ขี้อะนี่อย่างนั้นแบบที่นี่ไปก็หลายอย่างหลายแนวถึงไม่หอดบินนี่บินนี่เอาไว้เคลมบ่ไปเคลมเวลาเสียภาษีเคลมได้หมด เวลาซื้อของมากินก็เคลมได้หมดนะ <laughs> กินฟรีซื้อเอาเงินจากของซื้อนั่นล่ะกินฟรีมาเอาเวลาไปเคลมมาเคลมรัฐบาลมันก็คืนเงินมาให้แต่เขาจ่ายเงินแต่เขาจ่ายเงินนั่นภาษีไปเกิน อืมจ่ายเงินภาษีไปเกินเพิ่นก็คืนเงินมาให้เฮาที่ต่างประเทศดีอย่างมันเสียภาษี เสียภาษีเวลาเขาเฒ่าไปมันก็สบาย <laughs> มาอันนี้เป็น cashew nut อย่างเค็มไหมอืม salty ไหม cashew nut salty ก็คือแบบม่วงหิมพานต์เพิ่นใส่เกียร์มันสิเค็มๆหน่อย อืมบอก